Do you have a moment?
สวัสดีครับ Superlidfishing นะฮะลงเรือยางตกปลาคลอง ก็วันนี้จะมาแจกรางวัลนะฮะเหยื่อชง3ซองจากคลิปก่อนหน้านี้ ที่เคยได้ลงไว้ ก็สำหรับรายชื่อทั้งหมด ผมทำเป็นฉลากออกมาแล้วนะฮะสำหรับคนที่ทำถูกต้องตามกติกานะฮะ ก็มีมากมายหลายท่านเลย ขอบคุณที่เข้ามาร่วมสนุกกันอย่างนี้นะฮะ ผมก็จะมีกิจกรรมอย่างนี้เรื่อยๆ ก็ ผมจะเอาฉลากชื่อทั้งหมดนะฮะใส่ลงในชามที่จะ ใช้จับนะฮะ โอเค ชื่อทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะฮะก็ คนเร็วๆคนเร็วๆนะฮะ ผมจะหยิบออกมา ทีละท่านนะฮะ ท่านแรก ได้แก่ท่านนี้ผมคว่ำไว้ก่อน ท่านที่สอง ท่านที่สอง ท่านที่สองท่านที่สองท่านที่สอง ได้แล้วท่านที่สองผมคว่ำไว้ก่อนนะ ท่านที่สามท่านที่สามท่านที่สาม ได้แล้วสามท่านโอเค มาดูพร้อมกันนะฮะสามท่าน ท่านแรก ท่านที่สอง แล้วก็ท่านที่สาม สามท่านนี้นะครับ ยังไงรบกวน แจ้งที่อยู่ไว้ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ด้วย เดี๋ยวผมจะ แคปภาพชัดๆให้อีกทีนะฮะ ก็เหยื่อ3ซองนี้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งไปให้ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามาร่วมสนุกกัน ยังไงโอกาสหน้าพบกันใหม่มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้แจกเรื่อยๆอยู่แล้ว โอเคครับลงเรียงตกปลาคลองกับ Superlid พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ